สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเซลล์ kapook ออกง่ายได้ชัวร์ที่โชว์รูมรถยนต์มือสองกวงแสงหทัยราษฎร์อีกเช่นเคยค่ะ และคลิปนี้นะคะเราจะพามาชม 4 ประตูราคาถูกๆ ภายในกว้างๆที่สำคัญคันนี้เป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันมากๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton Double Cab Plus ยกสูงจากโรงงาน คันนี้นะคะเป็นรุ่น 2.4 GLS CNG นะคะซึ่งมาในโฉมปี 2012 เกียร์แมนนวลค่ะคุณผู้ชม ตัวรถเนี่ยจะได้เป็นสีขาวมุกนะคะ สภาพสวยมากๆ ราคาเดิมหน้าป้าย 248,000 บาท คลิปนี้ใครอยากได้ส่วนลดค่ะทำตามกติกาง่ายๆ ก็คือติดต่อนัดชมรถนะคะ หรือว่าติดต่อกับเซลล์ kapook โดยตรงได้ที่ 098 980 7503 ปุกลดให้เหลือ 228,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับด้านหน้านี้นะคะคุณผู้ชมค่ะดีไซน์ก็มีความสปอร์ตมากๆนะคะทั้งตัวกระจังหน้าเอยทั้งตัวกันชนด้านล่างนะที่เป็นดีไซน์ตะแกรงแบบรังผึ้งมีไฟตัดหมอกมาให้คู่หน้าด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ และตัวซุ้มล้อเนี่ยนะคะก็คือยกสูงมาพร้อมใช้งานเดิมๆจากโรงงานกันเลยนะคะคุณผู้ชมคะตัวล้อก็สภาพสวยเป็นล้อขอบ 18 นิ้วนะแล้วก็มาพร้อมกับราวบันไดด้านข้างกันอีกด้วย ตัวสีเนี่ยจะเห็นได้ว่าสวยเนียนเสมอกันรอบคันค่ะคุณผู้ชมคะมีไฟเลี้ยวมาให้ทางด้านแก้มข้างตรงนี้นะคะ แล้วก็กระจกเนี่ยจะเป็นรุ่นแบบปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านั่นเองนะคะ ส่วนตัวกระจกตัวรถเนี่ยนะคะก็จะเป็นของ Mitsubishi เดิมจากโรงงานทุกบานเลย หลังคาคันนี้ไม่เคยสาดสีหรือว่าไม่เคยพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนด้านในนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะภายในก็จะเป็นแผงประตูเดิมๆสวยๆมาแบบนี้นะคะ มีไฟสองเท้ามาให้พร้อมกับกระจกไฟฟ้ากันแบบรอบคันนั่นเองนะคะ ตัวรถเนี่ยคุณผู้ชมคะเม็ดอาร์ครอยดอทเดิมจากโรงงานอย่างแน่นอน 100%ไม่เคยเดินตะเข็บมาใหม่นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับภายในคอนโซลที่สวยเนียนกริบมีช่องวางของมาให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงกลางนี้เนี่ยจะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนดูหนังฟังเพลงได้นะคะคุณผู้ชม ระบบแอร์เนี่ยรุ่นนี้เขาจะเป็นแอร์แบบมือหมุนนะ ซึ่งแอร์เนี่ยเย็นฉ่ำมากๆกันทั้งห้องโดยสารเลยค่ะ ส่วนระบบเกียร์นะคะ รุ่นนี้จะได้เป็นเกียร์แบบแมนนวลนะแล้วก็ภายในของตัวเบาะนะคะคันนี้เบาะหนังสีดำสภาพสวยๆไม่มีฉีกขาดใดๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาชมด้านหลังกันต่อเลยนะคะสำหรับด้านหลังนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะก็มาพร้อมกับตัวภายในนะคะ ที่เป็นเบาะสภาพสวยๆนะคะเดิมๆแบบนี้ก็คือเป็นตัวเบาะหนังสีดำนะซึ่งดูแลรักษาง่ายมากๆ จะบอกว่าเป็นกระบะ4ประตูนะคะที่ภายในห้องโดยสารกว้างนั่งได้อย่างสะดวกสบายสุดๆกันเลยค่ะ และสำหรับด้านท้ายนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายเดิมจากโรงงาน ไม่มีแตกไม่มีร้าวมานะคะสภาพสวยมากๆค่ะกันชนด้านท้ายนี้นะคะ ก็ไม่มีการชนการบุบมานะคะ ไม่เคยสาดสีหรือว่าพลิกคว่ำนะแล้วก็กันชนด้านล่างนี้นะคะ ที่เป็นราวบันไดขึ้นเนี่ยก็ไม่มีร่องรอยบุบหรือว่ารอยแตกเลยนะคะคันนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะเขาจะมีตัวระบบถังแก๊ส CNG นะคะอยู่ทางด้านหลังนี้เลยนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยไม่ได้กินพื้นที่ด้านหลังมากนักค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ยังมีพื้นที่ไว้สำหรับบรรทุกได้อย่างสะดวกสบายอีกด้วย แล้วก็เป็นรุ่นที่ประหยัดแบบสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวสีด้านข้างนะคะคันนี้สีสวยเรียบเนียนเสมอกันรอบคันนะแล้วก็ด้านในนี้เนี่ยจะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะคุณผู้ชมค่ะคันนี้ มาพร้อมกับระบบนะคะแบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยอย่างที่บอกว่าพับเก็บไฟฟ้าได้อีกด้วย ตัวนี้ก็คือเป็นระบบ CNG นั่นเองนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ รุ่นนี้ได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสวยๆเดิมๆ มีแอร์แบ็กฝั่งคนขับมาให้ด้วย เลขไมล์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 190,000 กิโลค่ะคุณผู้ชมคะในส่วนของตัวรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับเม็ดอาร์ครอยดอทเดิมจากโรงงาน ไม่เคยเดินตะเข็บมาใหม่นะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอน ส่วนภายในตัวเบาะนะคะคันนี้เบาะสวยสภาพดีกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของเครื่องยนต์ด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นเครื่องขนาด 2.4 ลิตร เบนซินพร้อมระบบ CNG ระบบ CNG ก็คือตัวแก๊สนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาติดตั้งเป็นรุ่น CNG จากโรงงาน NGV นั่นเองนะตัวนี้ก็เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะคะคุณผู้ชมคะไม่อืดนะคะ แล้วก็ประหยัดด้วย และในส่วนของบอดี้นะคะ ด้านข้างคันนี้โครงสร้างเดิมสวยมากๆ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอน 100%ค่ะ สติกเกอร์มอกอยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะกระบะ 4 ประตูราคาถูกๆเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่ 228,000 บาทค่ะคุณผู้ชมคะท่านใดนะคะ อยากติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อกับกระปุกได้เลยนะคะที่ 0989807503 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้ได้เช่นเดียวกัน วันนี้นะคะสบุกต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ